สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Doctor Green วันนี้นะคะ พี่เมย์ก็จะมาแนะนำนะคะ เครื่องกรองน้ำอ่อนนะคะ แก้น้ำกระด้างใช้อาบน้ำนะคะ หลายคนนะคะก็คือจะเจอปัญหาคือพวกตะกันตะกอนหินปูนใช่ไหมคะ มันคอยจะกัดเซาะหรือว่าคอยจะจับพวกอ่าไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะคะ หรือว่าจะก๊อกน้ำในบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นชักโครกในบ้านเนี่ยคือแบบเหม็นแบบกลิ่นแบบไม่ดีแล้วก็สีไม่สวยนะคะทำให้พื้นเหลืองแบบนี้ใช่ไหมคะแนะนำนะคะว่าให้ใช้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำอ่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะช่วยคุณได้ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะช่วยนะคะให้น้ำกระด้างเนี่ยให้เป็นน้ำอ่อนในห้องน้ำคุณเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ตัวแมกนีเซียมนะและก็แคลเซียมนะคะในปริมาณที่สูงเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยก็คือเกิดปัญหามากมาย เช่น การเกิดฟองน้อยลงนะคะ การใช้สบู่และแชมพูมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็คือทำให้เกลือที่เกาะบนเครื่องใช้ในห้องน้ำมีพื้นหินอ่อนเนี่ยเป็นคราบเหลืองใช่ไหมคะก็ตัวนี้ค่ะก็คืออยากจะแก้ไขปัญหาคราบหินปูนในห้องน้ำนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้เนี่ยก็คือแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เลยเครื่องทำน้ำอ่อนเนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับการที่จะใช้ในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนบุคคลนะคะ หรือว่าจะเป็นใช้ในห้องน้ำในอาคารนะคะ เพื่อที่จะให้อ่ามันจ่ายน้ำผ่านหัวต่างๆเนี่ยก็คือทำให้สะอาดขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะลดการเกิดตะกันตะกอนหรือการกัดเซาะเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเหมาะมากนะคะ บ้านใครที่ใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ เพราะว่าเหมือนเป็นช่วยถนอมละกันนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยทำให้มันอายุแบบการใช้งานเนี่ยได้ยาวนานนะคะ มันไม่กลั่นไม่กร่อนด้วยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยลดการใช้แชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้ำอ่อนนะคะ ก็จะทำให้อ่อนตัวลงแล้วก็จะทำให้ใช้ ฟองมากขึ้นใช่ไหมคะ วิธีนี้เนี่ยก็คือจะช่วยนะคะในการลดใช้แชมพูมาก เพราะว่าถ้าน้ำไม่กระด้างน้ำอ่อนน้ำดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ น้ำไม่มีหินปูนน้ำแบบตะกันตะกอนไม่มีนะมันก็ต้องใช้พวกแชมพูเนี่ยน้อยลงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันนะคะ พวกผมร่วงนะคะ ลดการอาการคันและความแห้งกร้านบนผิวหนังนะคะ ไอออนของแมกนีเซียมนะคะ และก็แคลเซียมในน้ำเนี่ยสร้างปัญหามากมายนะคะ เช่นทำให้ผมเปราะบางผิวหนังแบบหยาบกระด้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ผมร่วงผมเหนียวใช่ไหมคะ ก็แนะนำว่าต้องมีตัวนี้ละกันเนาะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีกระบวนการนะคะลดความกระด้างในน้ำเนี่ย โดยจะแลกเปลี่ยนนะคะแมกนีเซียมและแคลเซียมในน้ำเนี่ยกับโซเดียมแล้วก็โพแทสเซียมนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเพื่อที่จะลดความกระด้างของน้ำเนี่ยนะคะ ก็ยังจะทำไมคะปรับ มีกระบวนการในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาฟื้นฟูนะคะในพร้อมกับมาใช้นะคะกับอุปกรณ์ในห้องน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสั่งได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะหรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ